สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ลีดส์ยูไนเต็ดนี่โอ้โหโชว์ฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ ไม่อยากจะเป็นทีมหนีตกชั้นครับ เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ถึง 3-1 เลยนะครับ ก็ถือว่าใครที่เชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดก็แฮปปี้แน่นอนครับ กับผลงานที่โดดเด่นขนาดนั้นสำหรับทีมของเดนิเอลฟาเก้วันนี้มาลุยกันต่อครับศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษหยิบมาฝากกันเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยครับแต่ทุ่มครึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโมเมนตัมของทั้งสองทีมเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องนะครับแมนยูกำลังร้อนแรงสุดๆครับเจอทีมใหญ่ก็ชนะ เจอทีมระดับกลางก็ชนะนะครับปราบทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็ฟูลแลมยิงประตูเนี่ยเรียกว่าเจอซิตี้ยิงได้ 2 ลูก เจออาร์เซนอลยิงได้ 3 ลูก เจอฟูลแลมยิง 3 แบบพลิกสถานการณ์กลับมาชนะตอนท้ายก็ทำได้ คุมสถานการณ์เพื่อปิดเกมก็ทำได้ โอ้โห อะไรมันจะครบเครื่องขนาดนี้ครับสำหรับทีมของไมเคิลคาริกนะครับนั้นเกมนี้นะครับเอมเบอร์โมที่ยังคงมีความสำคัญสำหรับทีมมากๆนะครับมาตุสคุนยาบรูโน่ ฟ r นันเดสนะครับคาซิเมโร่พวกนี้ยังโดดเด่นเหมือนเดิม ขาดแพทริกดอกูไป ผมว่าเอาตามตรงไม่ได้มีปัญหาครับ เมื่ออามัดเดียโลอยู่ในทีมอยู่แล้วนะฮะเชชโก้คุนย่าอะไรพวกนี้อยู่ในทีมไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าเมสันเมาส์เนี่ยเหมือนจะมีปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มเติมไปนะครับ ในขณะที่โทมัสแฟรงค์ครับก็ต้องปรับทีมพอสมควร list ผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยรวมเป็นทีมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมคูดูสริชาร์ลิสันในแดนหน้าที่เจ็บก่อนหน้าอย่างเมดิสันคูลูเซฟสกี้นะครับเกมรับไม่มีทั้งเบนเดวิสเจตสเปนเปโดปอโรเควินดานโซนะครับดังนั้นเนี่ยทีมเนี่ยถือว่าต้องมาใช้ขุมกำลังที่เหลือที่มีนะฮะโรเมโรวานเวนยังอยู่เนี่ยยังโอเคนะครับในเกมรับซากาลาเกอร์ตรงกลางเนี่ยดีแอชลีย์เกรย์จะต้องไปเล่นวิงขวาอุโดกี้เล่นวิงซ้ายอะไรแบบนี้บอรินยาถอยไปเป็น 1 ใน 3 เซนเตอร์อาจจะเล่น 3 เซนเตอร์ได้นะครับส่วนซิมอนโซลันกี้นะเพื่อนก็ต้องออกแรงเต็มที่เกมนี้ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังดีกว่าครับเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยโมเมนตัมยังมาชนะประตูเดียวเป็นไปได้ลุ้นลูก 2 ครับดังนั้นวันนี้ชวนเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้แมนยูน่าจะเข้าป้ายครับฝากเชียร์กันนะครับใน Academy ของผมกอล์ฟ ณรงค์ฤทธิ์นะครับมีทรรศนะจากกูรูระดับท็อปของประเทศรออยู่ที่นั่น พวกเขาจะมองว่าแมนยูชนะหรือเปล่าไปร่วมหาคำตอบกันนะครับวันนี้สำหรับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ